กล่องเชิญจ้ะกล่อง
ที่โดนยิงเท้ามันก่อนนะ นาเกลือ
เดินทางไปแล้วเช่นกันนะครับ หน่วยที่2เขต1นะครับเขต1ขอบคุณครับนะครับที่ตลาดโดมนะครับ เขต 3
เขตที่4แล้วก็เขตที่ 5นะครับ
เขต 3 นะครับหน่วย18นะครับเขต3หน่วย 18โดม
หลังจาก ถุงนะครับที่มีบัญชีรายชื่อ ที่มีปกสีเหลือง
ครับตอนนี้ก็มีหลายหน่วยเข้ามาแล้วนะครับ
นะครับ นาฬิกานะครับ เครื่องวัดไข้
หน่วยที่ 1เขตที่ 1 ถึงเขตที่ 5นะครับเขต1เขตที่5 โดมโรงเรียนบางละมุงนะครับ
นะครับแล้วก็บัตรเลือกตั้งนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะไม่มีในเช็คโอเคเห็นนะ นะครับเขตที่5นะครับมาหน่วยแรกแล้วนะครับนี่นะ
ที่อสด้วยนะครับเพื่อเราจะได้ เช็คสถิติในการเดินทางมามอบอุปกรณ์นะครับ
ตามเขตเพราะฉะนั้นเขตเท่าไหร่ครับเขตที่เท่าไหร่ที่กำลังเดินมาครับ เขตที่เท่าไหร่ครับ
เขตไหนครับ
เขตที่1เหมือนกันใช่ไหมครับเขตที่ 1 รอคิวก่อนนะครับ
เขต2 เชิญครับโดมโรงเรียนนะครับ